ลงทุนไป1 ล้านบาท
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันนี้ผลประกอบการเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็โหให้ผลผลิตเยอะมาก ตอนนี้62ตัวแล้วค่ะยังเลี้ยงได้ปกติ เพราะว่า ใช้หญ้าธรรมชาติเนาะแล้วก็ปลูกบ้าง
ครับ
ปลูกไว้ 20ไร่
อืม
ปลูกหญ้าไว้20ไร่ ก็เลยว่ายังไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะ
ครับ
ก็จะมีฟางอย่างเดียว ไหว ยังไหวอยู่นะคะ
ครับ สวัสดีครับรบกวนแนะนำตัวหน่อยครับ
พี่ชื่อวันดีสิทธิอยู่บ้านวังมหากรอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ครับผม ก็ฝูงนี้ เคยมาถ่ายหลายรอบแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่บอกไว้ว่าลงทุนไป1 ล้านบาท
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันนี้ผลประกอบการเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็โหให้ผลผลิตเยอะมาก ตอนนี้62ตัวแล้วค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้เขาหายไปไหน
ตอนนี้อยู่ลงไปที่บึงอะค่ะ มันมีหลายพันไร่มาก
อ๋อครับผมก็แยกกัน
หญ้ามันเยอะมากค่ะ พี่ก็เลย
เลี้ยงหน่อย
ใช่ พี่จะ คัดแม่ลูกอ่อนไว้
ครับ
ค่ะ ที่ออกใหม่ที่ยังไม่แข็งแรง
ครับ
ก็เลยเอาไว้พักก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไปรวมกัน
อ๋อครับเคยได้ขายไปบ้างแล้วหรือยัง
ขายตัวผู้ไปปีที่แล้วขายไป3ตัวเอง
สามตัวเอง
<laughs> ค่ะ
นะครับผมถามหน่อยมีผลกระทบกับ ผู้เลี้ยงมือใหม่ไหมอย่างพี่เป็นมือใหม่มือเข้าเมื่อสองปี3 ปีแล้วเนาะปีนี้ปีที่สามเนาะ
อ่า
มีผลกระทบไหมกับที่วันนั้นซื้อแพงวันนี้เลี้ยงถูกขายถูกวันเนี้ย
แต่พี่สำหรับพี่ยังไม่มีผลกระทบค่ะ
ครับ
ยังเลี้ยงได้ปกติ เพราะว่า ใช้หญ้าธรรมชาติเนาะแล้วก็ปลูกบ้าง
ครับ
ปลูกไว้ 20ไร่ปลูกหญ้าไว้20ไร่ก็เลยว่ายังไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะ
อืม ครับ
ก็จะมีฟางอย่างเดียว ที่เราซื้อแต่ส่วนมากถ้าเวลาเกี่ยวพี่ก็จะไป
อ๋อ
หาลูกน้องไปขนมาไว้เยอะๆอย่างเงี้ย
ครับ เลี้ยงกันสองคนจัดการแค่นี้เอง
ใช่ค่ะ
ไหวใช่ไหม
ไหว ยังไหวอยู่นะคะ
ครับมือใหม่แต่ไม่ท้อเนาะ
ไม่ท้อ
ไม่ท้อแล้วก็ยังไม่ได้ขายด้วย
<laughs> ยัง
นะครับเดี๋ยวพาไปดูวัวหน่อยครับผลประกอบการ
<laughs> ค่ะ
ฝูงนี้ก็จะเป็นแดงๆนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็คือชุดนี้คือแม่เลี้ยงลูกแล้วก็
ใช่
วัวที่มีเขาเรียกว่ายังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก็กักไว้ข้างบนก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แยกไว้ นี่พี่ก็จะล้อมลวดแล้วก็จะ ไม่ต้องดู
ก็นี่คือวิธีการเลี้ยง
<laughs> ค่ะ
โดยปกติโดยทุกวันเลยก็จะเลี้ยงแบบนี้เลย
ใช่ แล้วพี่จะใช้หม้อน็อกเหมือนล้อม
อ๋อครับ
ค่ะ เราก็คอยดูเฉย
ผมถามนิดนึงครับพี่ที่บอกว่า ลงทุนเป็น1 ล้าน แล้วยังไม่ได้ขายเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยพี่มีรายได้จากทางอื่นด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
เรามีรายได้จากทางอื่นด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเราตอนนี้เนาะวัวมันถูกอะ
ครับ
ง่ายๆเลยถ้าเกิดเรามีอาชีพเดียวอย่างเงี้ยถ้าคนไม่มีทุนอะก็อยู่ยากนะก็มีผลกระทบ
ครับ
ใช่
ต้องมีหลากหลายอาชีพเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับไม่ใช่ว่าจะอยู่กับวัวอย่างเดียวคือเราไม่ได้แบบ ทำอาชีพเลี้ยงวัวมานานแล้วเพิ่งจะเข้ามาประมาณ3
ใช่
ปีเอง
ใช่ ถ้าเป็นแนวคิดของพี่เนาะถ้าเกิดมีแปลงหญ้าเราก็
ครับ
ไม่ต้องลงทุนอะไรนะคะเราก็ยังเลี้ยงได้อยู่ได้
ครับ
ค่ะแต่ก็ถ้าขายตอนเนี้ยมันขาดทุนอยู่แล้วเพราะว่าตอนซื้อเราซื้อแพงเนาะ
อืม ครับ
ค่ะ แต่อย่างพี่ก็ยัง ไม่เท่าไหร่เพราะว่าเขาให้ผลผลิตเยอะอยู่ค่ะปีเนี้ย
อืม
เกือบ20ตัวค่ะที่ลูกพี่ออกมา
โอ้
แทบจะไม่ได้เสีย ลูกเขาเลยอะค่ะได้ทุกตัวเลยอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
60กว่าตัวแล้ว 62ตัวแล้ว
ใช่ 62ตัว
จากวันนั้นกี่ตัวนะพี่
ตอนนั้นเริ่มทีละ20
ซื้อกี่รอบเนาะ
20 ซื้อสองรอบ
สองรอบ
ใช่
รอบแรกคือประมาณ20แล้วรอบที่สองแล้วครับ
ค่ะ รอบที่สองก็ซื้อประมาณไม่ถึง10ตัวประมาณ8ตัว
อ๋อโดยเฉลี่ยก็ตีไป30ตัว
30 ตัว
ซื้อเข้า 30ตัววันนี้ผ่านไป3 ปีมี60แล้ว
ใช่ค่ะ
ครึ่งหนึ่งแล้ว
ครึ่งหนึ่งแล้ว
ถ้าสมมุติว่าขายออกไป30ตัว คืนทุนไหม
คิดว่าถ้าตัวนี้น่าจะคืนทุน
เนาะ
ใช่ค่ะ
เอาแค่ตีไปตัวละ20,000แล้วกัน
ค่ะ
เนาะ
ต่ำสุดเลยนะคะ
ตีตัวละ20,000 สองสามก็เป็น6แล้วอย่างน้อยก็600,000แล้วเนาะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าขายยกก็น่าจะคืนทุนนั่นแหละ
น่าจะคืนทุน
นะครับแต่ขาดทุนที่ค่าแรง
ค่ะใช่ อาจจะมีแต่ว่าเราทำอาชีพอื่นด้วยเนาะเราก็ไม่ได้ทำอาชีพเดียว
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
นี่คือวิธี
ค่ะ
การจัดการที่คอกที่ฟาร์มนะครับแล้วปัจจุบันนี้ยังไม่ได้ขายเลยแล้วคิดว่าจะแบ่งไหม
ใช่ แบ่งค่ะ
เห็นวัวสวยๆเนี่ย
แบ่งค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีแบบพวกผู้พันในค่ายเขาก็จะมาดูนะคะจะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ๋อ ครับ
ตอนนี้เริ่มมีคนมาดูกันเรื่อยๆแต่ก็คือพี่ยังไม่พอใจราคาแล้วก็ยังไม่แบบ
ครับ
ยังอยากเก็บไว้ก่อนนะคะคือไม่
อืมอยากขายราคาเมื่อ3 ปีที่แล้วไหม
ไม่ได้
<laughs> ก็คือก็อยากให้มันมากกว่าราคาเนื้อหน่อยเนาะเพราะว่า
ใช่ ค่ะ
ของเราก็เริ่มสวยงามไปแล้ว
ค่ะ ตรงนี้แค่6ไร่แต่พี่ปลูกหญ้าไว้20ไร่
อ๋อ
ก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องหญ้า
ครับ นะ
เพราะหญ้ายังอ่อนอยู่พี่ต้องให้ฟางกลางคืนเหมือนแบบ
ครับ
ให้เขากินปนไปอ่ะ
คือที่เห็นทั้งหมดเนี่ย หญ้ากับฟางล้วนๆไม่มีอาหารเม็ดเลย
ใช่ ไม่มีเลย
อ่า
ไม่มีเลย เคยให้กินละอองแล้วเขาไม่ค่อยกินเขาเหมือนแบบว่า
ครับ ครับ
ละอองช่วงเนี้ยพี่ก็ไม่รู้ว่าเหม็นหรือว่าเขาแบบว่าเห็นหญ้ามันอ่อนก็เลยกินแต่หญ้า
ครับ
เทให้เขาก็ไม่กิน
อืม
แต่อาหารเม็ดอะพี่ไม่ค่อยได้ซื้ออยู่แล้วเพราะว่า ซื้อไปมันก็เหมือนไม่อิ่มอยู่ดีเลยค่ะเพราะว่าวัวเรามันเยอะเนาะ
ครับ ครับก็เป็นอีกหนึ่งเสียงเนาะว่าเลี้ยงหญ้ากับฟางก็พอละ
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่เห็นแบบอ้วนๆแบบนี้เลย
แต่ว่าทำวัคซีนให้ครบแค่นั้นแหละ แล้วก็เกลือแร่เป็นก้อนอะ ค่ะ
อืม
ก็มีให้ตลอด
ครับ
เด็กเล็กเล็กๆเนี่ยเขาก็จะเลียจะแบบ กินกัดกินเล่นๆไปอย่างเงี้ย
ครับ นี่เห็นแบบนี้อ้วนเลยเนาะนี่หญ้ากับฟาง
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็หญ้าอย่างน้อยเขาก็เปลี่ยนจากหญ้าเป็นโปรตีนอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ทำยาให้ครบแค่นั้นเองทำวัคซีนให้เขา
นี่นะครับยิ่งราคาวัวถูกแล้วก็ต้องลดต้นทุนเนาะ
ใช่แล้วยิ่งต้องลดต้นทุน ถ้าเราไปซื้ออาหารแล้วมันก็จะเพิ่มค่าใช้จ่ายเราไปอีก
แทนที่เราจะได้จากตัวนี้แล้วก็
ใช่ค่ะ
กลายเป็นภาระของเราอีก
ใช่ค่ะ
เลี้ยงมามีปัญหาเรื่องอะไรบ้างทีนี้
ก็มีเรื่องปัญหาที่จะเสียค่ายาก็เรื่องวัวนี่แหละค่ะ
ครับ
บางตัวก็ป่วยเป็นไข้3 วันเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็จะมีอยู่แค่นั้นนะคะ
ตอนนี้ฉีดยาเป็นได้หรือยัง
นอกนั้น ตอนเนี้ยตอนนี้ก็เป็นบ้างค่ะแต่ก็ตัวใหญ่ๆมากก็ยังไม่ค่อยกล้า <laughs>
ครับ คือจากคนที่ไม่มีประสบการณ์เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับฉีดยาก็ยังไม่เป็นนะตอนนั้นเนาะวันนี้ก็เริ่มเป็นแล้วล่ะ
ค่ะ ยังไม่เป็น เริ่มฝึกเริ่มหัดแล้วค่ะ
จะทำให้เราทุนค่าใช้จ่ายเรื่องนี้ไปได้นะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็เหมือนมีความรู้เยอะขึ้นเราก็ไม่ต้องจ้างหมอแล้วค่ะ
ครับ
น้อยครั้งที่เจอปัญหาใหญ่คือ อย่างปัญหาปีที่แล้วคือแม่วัวลูกตัวใหญ่เกิน
ครับ
แล้วก็ออกไม่ได้ออกผิดท่า เหมือนเอาขาไปขาออกมาข้างเดียวไม่ออกขาคู่
อ๋อ ครับ อืมอืม
เอาขาไปขัดแล้วอยู่ในท้องนาน
ครับ
ก็เลยสำลักน้ำคร่ำก็เลยเสียไปหนึ่งตัว
อืมประสบการณ์
ใช่ค่ะ
นะครับ
วัคซีนน่ะคือถ้าเราทำครบถ้าวัคซีนครบแต่เราก็ต้องคอยสังเกตนะคะวัวซึมวัวป่วยแล้วเรารีบ
ครับ
รีบแบบว่าสมมุติว่าเรารู้ว่าซึมและไม่กินหญ้าเรารีบหายาหรือดูแลเขาอะก็คือให้เขาหายไวเงี้ยเขาก็จะฟื้นตัวไวตัวเนี้ยเป็น ทีแรกเลยนะเป็นเนี่ยเม็ดเลือดเหมือนประมาณว่าเป็นพยาธิเม็ดเลือด
ครับ
ตอนแรกผอมมากเลยนะ
อืม
แล้วพี่เพิ่งมารู้
ตรวจเจอแล้วครับหรือยังไง
พอหมอมาดูตอนแรกเลยเขาเป็นไข้ไข้สูงเลยนะคะ
ครับ
เขาก็มาวัดไข้แล้วก็มาดูปากปากกระซีด แล้วก็เหมือนแบบไม่กินหญ้าซึมก็ตอนแรกพี่ไม่รู้สาเหตุเพราะว่างัวปกติดีเลี้ยงลูกก็ดี
อืม ครับ
ค่ะพอซึมไม่กินหญ้าอ้าวรู้แล้วว่า งัวมันไม่สบายแต่คือไม่รู้สาเหตุ
อืม
พี่ก็เลยให้หมอมาดู แล้วก็เขาบอกว่า วัวไข้ขึ้นสูงเขาวัดไข้นะคะแล้วก็เขาน่าจะเป็นพยาธิเม็ดเลือดก็เลยฉีดยาไป3 เข็ม
อืม
เขาก็เริ่มแบบดีขึ้นไม่ซึมไม่ป่วย
ครับเริ่มเนื้อหนังเริ่มมาแล้ว
ใช่เริ่มขึ้นมานิดนึง
ครับ
จากทีแรกเขาผอม อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบประสบการณ์แรกที่เราไม่รู้
ครับ
ว่าเป็นพยาธิเม็ดเลือด
แต่โครงสร้างชุดนี้ เขางามเนาะเขาสวย
<laughs> อันนี้เขาจะออกไล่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 กันเลยอะ
ครับ
ก็เลยยังไม่ได้เอาไปเข้าฝูง ก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวไปตากแดดตากฝนอะไรอย่างเงี้ยลูกวัวก็ยังไม่แข็งแรง
ครับ
เดี๋ยวพอแข็งแรงแล้วเราก็เอาไปรวมเหมือนกันนะคะ
ปัญหาเรื่องวัวเอง ปัญหาเรื่อง โดนหลอกก็มีนะครับปัญหาเรื่องโรคต่างๆเนี่ยเจอมาทุกรูปแบบเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไป
ใช่
วันนี้ก็น่าจะเริ่มแข็งแกร่งขึ้นแล้วมั้ง
ใช่เริ่มแข็งแกร่งค่ะ <laughs> แต่ส่วนมากก็ยังไม่ได้ซื้อเพิ่มเนาะก็ยังไม่ได้เจอที่วัวหมันยังไม่เจองัวแท้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ส่วนมากจะเป็นลูกคอก
ครับ แล้วทีนี้ ในฝูงนี้อย่างที่เห็นเนี่ย
ค่ะ
6-7 ตัวเนี่ย เขาเกิดจากพ่อคุมฝูงของเราหรือว่าพ่อข้างนอก
พ่อคุมฝูงทางนั้นเลยค่ะ
แต่เขาอยู่ตัวนี้เขาอยู่ที่ทุ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับเห็นแต่ละตัวแดงๆทั้งนั้นเลย
<laughs>
นะครับถือว่าส่งพันธุกรรมออกมาใช้ได้เลยนะครับแล้วพ่อคุมฝูงเนี่ยเป็นเลือดร้อยหรือเลือดสูงครับ
ค่ะ เลือดสูงไม่ใช่เลือดร้อยค่ะ
เลือดสูง นะครับ อาจจะได้ทั้งแม่ด้วยได้ทั้งพ่อด้วยเนาะ
แต่ ใช่ค่ะ
นะครับทุกตัว งามๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวพาไปชม
ค่ะ <laughs>
แล้วชุดนี้มีเปิดแบ่งไหมพี่
ก็
ชุดที่เลี้ยงลูกอยู่นี่มีขายไหมพี่จะขายรุ่นไหนบ้างอ่ะ
ชุดนี้ยังไม่ได้แบ่งนะคะ <laughs> ค่ะเพราะว่าลูกยังเล็กอยู่เลยอะค่ะ
ครับ พี่ขายรุ่นไหนบ้าง
มีงัวนางที่จะขายอะค่ะเพราะว่าเยอะมากตอนนี้
วัวนาง
เป็นงัวลูกคอกทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับ วัวนางกี่เดือนแล้วครับกี่ปี
ก็ ปีครึ่ง2 ปี ค่ะมีท้องก็มีติดท้องก็มีแล้วก็ยังไม่ท้องก็มีค่ะ
อ๋อ
ใครขอแบ่งไปเลี้ยงหรือทำพันธุ์อะไรเงี้ยก็แบ่งได้ค่ะเขาก็มาคุยได้ดูได้
อ๋อแต่รุ่นนี้ก็คือข้างหลังนี่คือยังไม่แบ่ง
เพราะว่า ค่ะยังไม่แบ่งเลยเพราะว่ายังเพิ่งออกค่ะตัวยังเล็กอยู่เลย ยังน้อยอยู่เลย
อืมครับ แต่ถ้าใครอยากจะมาดูที่คอกที่ฟาร์มเนี่ยมาที่นี่ได้ไหม
มาได้ค่ะมาได้ มาเที่ยวชม
ถ้าอยากได้ตัวไหนก็มาจิ้มเอาก่อน
ใช่ค่ะแล้วก็มาคุยราคาถ้าไปแบ่งกันเลี้ยงหรือ พอใจในราคาที่ ที่พี่ตั้งไว้ก็แบ่งได้ค่ะ
ต่างฝ่ายต่างพอใจแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
คนซื้อพอใจคนขายพอใจเนอะ
ครับ
ค่ะ
ฝากช่องทางติดต่อหน่อยครับพี่
ก็ติดต่อพี่ได้ที่เบอร์โทร 087-147-1372 ค่ะ
ครับ ใครที่อยากจะได้วัวไปเลี้ยงที่นี่มีประมาณ60กว่าตัวก็มาเลือกดูว่าอยากได้แบบไหนนะครับส่วนใหญ่ก็จะที่นี่ก็จะปล่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัวนางออกแล้วก็วัวติดท้องไปด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับก็เป็น
แต่วัวแม่ก็ถ้าถูกใจตัวไหนก็ถ้าแบ่งไปเลี้ยงก็ได้ค่ะ
ครับ
นี่ที่บ้านหัวพวง ตำบลวังมหากร อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
เส้นทางก็มาง่ายๆเนาะ
ง่ายค่ะ
เส้นทางนครสวรรค์ท่าตะโกนี่แหละอยู่ติดทางเลย
<laughs> ใช่ค่ะเส้น นครสวรรค์ท่าตะโกนี่เลยค่ะติดถนนเลยค่ะ
ครับผม ขอบคุณพี่วันดีนะครับที่มา
ค่ะ
แชร์มาแนะนำ วันนี้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
นี่
กองเขาก็ไม่ค่อยกิน
พี่ทำเพิ่มใช่ไหมเนี่ยตัวเนี้ย
ใช่ค่ะ
อ๋อ แต่พี่ตัวนี้ต้องโกยขี้ออกทุกวันเลยครับ
ใช่ค่ะ วันนี้ยังเลยค่ะ
ไม่ได้พังไม่อะไรเนาะ
ไม่ก็ยังมี
ไม้ยูคาก็แข็งแรงดี
<laughs> มายุขาก็ทนอยู่ค่ะ
ว่าแล้วไปก็เหมือนคอกควายเหมือนกันนะเนี่ย
เขาเหมือนไหม
เหมือนกันคอกควายก็จะทำอย่างนี้แหละ
<laughs> อันนี้พี่เอาไว้แบบแม่ลูกอ่อน
อืม